สวัสดีครับทุกคน วันนี้ KRUTONGTANG จะพาทุกคนเปิดประสบการณ์กับการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิต เรามาเดินทางไปพร้อมกันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เราจะบินไปกับการบินไทยกันครับ เริ่มต้นลงรถที่ประตูที่ 2 ก้าวเข้ามาภายใน จะพบกับความโอ่โถงอลังการภายในสนามบิน และพบกับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเลยล่ะครับ อันดับแรก เรามาเช็คเที่ยวบินกันก่อนเลยนะครับ วันนี้เราจองเที่ยวบิน TG263 ของการบินไทย สุวรรณภูมิ-หาดใหญ่ เวลา 12 นาฬิกา 30 นาที ซึ่งเคาน์เตอร์เช็คอินของเราจะเปิดก่อนเวลาประมาณ 90 นาที วันนี้เคาน์เตอร์เช็คอินของเราอยู่ที่เคาน์เตอร์ B ตอนนี้ก็ได้เวลาเคาน์เตอร์เปิดเช็คอินแล้วล่ะครับ จากนั้นเราก็มุ่งหน้ามาที่เคาน์เตอร์เช็คอินตามที่หน้าจอบอก ซึ่งมีทั้งแบบเช็คอินด้วยตนเอง และเช็คอินผ่านเคาน์เตอร์นะครับ เที่ยวบินของเราในวันนี้เป็นแบบ Full Service เราได้แพ็กเกจโหลดกระเป๋าฟรี 20 กิโลกรัม ตอนนี้เราได้ boarding pass มาแล้วล่ะครับ จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปยังจุดตรวจเอกสารผู้โดยสารขาออก สังเกตที่ป้ายนะครับ เมื่อผ่านเข้ามาแล้ว เราก็ลงบันไดเลื่อนลงมาเลยครับ จากนั้นเราก็มาที่หน้าจอเพื่อมาเช็ค gate หรือประตูขึ้นเครื่อง และ boarding time เวลาขึ้นเครื่องกันได้เลยครับ ซึ่งเที่ยวบินของเราวันนี้จะใช้ gate B1 boarding time ที่เวลา 12 นาฬิกา เราก็เดินทางไปตามป้ายบอกทางได้เลยนะครับ รับประกันว่าไม่มีหลงอย่างแน่นอน ระหว่างทางที่เดินนั้นก็จะเต็มไปด้วยร้านค้ามากมายหลายหลาก ทั้งของกิน ของใช้ ผลิตภัณฑ์สุขภาพ ครบครันเลยแหละครับ ขณะนี้เราเดินทางมาถึงที่หน้า gate ของเราแล้วนะครับ ก่อนเข้า gate จะมีจุดตรวจค้น ซึ่งเราไม่สามารถถ่ายทำได้ เราก็เดินผ่านเข้ามาอย่างเรียบง่ายเลยครับ และนี่คือเกต B1 นี่คือคุณนครศรีธรรมราช นามพระราชทานของเครื่องบิน Airbus A320 ที่เราจะขึ้นกันในวันนี้ เมื่อถึงเวลาเกตเปิด พนักงานภาคพื้นสนามบินจะเรียกขึ้นเครื่อง เราก็เตรียมบัตรประชาชนและ boarding pass ไว้ให้พร้อมนะครับ เมื่อเราเดินทางผ่านเกตเข้ามา ขณะนี้เรากำลังอยู่ในงวงช้างแล้วล่ะครับ เมื่อเข้ามาภายในเครื่อง เราก็จะพบกับพนักงานต้อนรับที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นเอกลักษณ์ของการบินไทย ก่อนที่เครื่องจะ take off พนักงานก็จะสาธิตการใช้อุปกรณ์อย่างละเอียด เพื่อความปลอดภัยในทุกเที่ยวบินครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่เครื่องจะ take off จากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วล่ะครับ การเดินทางครั้งแรกในชีวิตก็จะตื่นเต้นกันหน่อย แต่พอเครื่องขึ้นแล้วก็จะตื่นตาตื่นใจกับวิวข้างล่างมากมายเลยล่ะครับ เมื่อเครื่องบิน take off ขึ้นเรียบร้อย พนักงานต้อนรับบนเครื่องก็จะเริ่มเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่ม อ๋อ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ เราสามารถเลือกอาหารพิเศษได้ฟรี ผ่านหน้าเว็บไซต์ของการบินไทยได้เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้ KRUTONGTANG เลือกเป็นพิเศษอาหารทะเล เราได้รับแซนด์วิชทะเล เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องดื่มร้อน ทานพร้อมชมวิว เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาที เราก็เดินทางมาถึงที่สนามบินนานาชาติหาดใหญ่ครับ ซึ่งตอนนี้เครื่องของเราก็กำลัง landing ที่สนามบินนานาชาติหาดใหญ่ นับว่าเป็นการเดินทางที่ราบรื่น และมีความสุขมากๆเลยแหละครับ กัปตันและลูกเรือบริการดี มีมาตรฐาน สมกับชื่อ การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า อย่าลืมมาเดินทางด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ